สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง บ่าวเอวอ่อนนะครับ วันนี้ พามาเอาหัวรดน้ำป๋าเหลาครับหรือว่ารถเกษตรเนาะคันเขียวเนาะ มาเอาหัวใหม่ครับหัวใหม่ ซื้อไว้นานแล้วครับจนหญ้าท่วมแล้ว FC ก็ เกือบปีครับไม่มีเวลามาเอาสักที ก็เลย วันนี้ มีเวลาครับมีเวลาบ้างแต่ก็ไม่นานมาก มีเวลาบ้างก็ เลยมาเอาครับนี่ อยู่กับ ตัวจิ๋ว ของเรา นี่ครับหัว หญ้าขึ้นแล้วครับตอนนี้ นี่ก็จะเป็นอู่ของทีมงานผมนะครับทีมงานที่รู้จักกันมาเนื่องนานแสนนานเนาะ ก็มีอะไรเก่าอะไรใหม่ครับหรือว่าซ่อมบิ้วรถเกี่ยวก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับติดต่อเข้ามาได้ครับ อู่นี้ มีอะไรครบครับ เป็นอู่มาจากภาคกลางครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะ ยกยังไง นี่ครับหัวรดน้ำของเรา ก็ ใครจะซื้อต่อก็ติดต่อเข้ามาได้ครับหัวเดิมๆครับ เอา สอดแล้วเลยหมุนกระจกลง หญ้าขึ้นครับ ก็เดี๋ยว ว่าเราไปจัดการครับ modify ใหม่หัวนี้ นี่ครับสติ๊กเกอร์ไม่ธรรมดาครับ หัวที่ไม่ธรรมดาแต่เป็นลูกเทวดานะครับ FC ครับ มา อยู่กับNH 320ของเราครับวันนี้ แม่งบุ่งกีรุ่นไหนวะ โอ้สุดยอด นี่ครับเจ้าของอู่ครับ คนนี้ก็ ชื่ออะไรนะช่างช้างเหรอ ช่างช้างครับคนนี้ช่างช้าง
เรื่องไม้เนี่ย
ชื่อช้างนะแต่ว่าตัวอย่างกับกระปอมครับเหมือนกระปอมเลย เป็นทีมงานของผมเองคนนี้ เฮ้ยมาได้เอาตัวนี้มารอดนี่ อย่านะ รอดมันนี่มันก็ดึงขากระจกกันเนาะ ปิดประตูเข้าไป
คิดว่าเขา
เอาพอเขาไป อันละ กำลังคล้องครับ ก็หัวเบาๆไม่น่าจะมีปัญหาครับ ยกเลย
ไม่ใช่ก้อนหรอก
ไม่ใช่มันจะยาวไปป่ะ
ไม่ก้อนหรอก
ยาวไปมั้ง เอาครึ่งหนึ่งไหม
อ๋อ
เดี๋ยวกำลังขยับเชือกใหม่ครับ มันจะถึงไหมล่ะ
ไม่ถึง
เล่ามึง
ว่า
เดี๋ยวนี่ก่อน เดี๋ยวผมรัดเชือก เดี๋ยวนะพี่ ผมมีอันสั้นอยู่ ไปเอา อันสั้นอยู่บนกระบะเทรลเลอร์ผมอ่ะ นี่อันนี้ก็ได้เนี่ย อันนี้ก็ได้ ถึงไหมไม่ถึง ไม่ถึงหรอกไปเอาอันสั้นอยู่บนสิบล้อดีกว่า ถึงไหมเอาลองดู ไม่ต่อไม่อยู่ เดี๋ยวมันสั่นมาดีกว่า นี่ก็กำลังเดินออกไปครับ เดินไปหา S700 เราอยู่นู่นครับอยู่ ข้างหน้าครับ ไป ยาวไปยาวไป
เฮ้ยนี่แหละเฮ้ยพอได้รุดได้รุด
นี่ครับรถเกี่ยว มือก็จะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่า เป่าไปอ่อนเริ่มหิวข้าวแล้วครับตอนนี้ ฟ้าเหลือง เทอร์โบครับเทอร์โบ อันนี้ G8 นะครับเทอร์โบ G8 นะ หลายๆคนก็น่าจะรู้จัก ไป ยาวไปยาวไป อ่ะ ก็ใกล้ถึง S700 แล้วครับตอนนี้ นี่ครับ S700 แล้วก็ เนี่ยรอรับหัวครับวันนี้มารอรับหัวเนาะ FC เนาะ กำลังเดินมาครับ ยกหน่อยลูกพี่ยกหน่อย ใครสนใจสอบถามมาได้นะครับหัวนี้ขายนะครับขายในราคา 10,000 บาทครับ 10,000 บาทเนาะ ผมคิดว่าไม่ถูกไม่แพงครับพอไปกันได้เนาะมีขาข้างล่างครบนะครับขาข้างล่างครบหัวก็ตามสภาพครับไม่ผุครับไม่ผุเท่าไหร่เนาะ มีสนิมนิดหน่อยครับราคานี้ไปมาได้ครับ FC ครับ ผมขายของไม่แพงครับ ยกหน่อยยกหน่อย มันไม่พ้นครับ FC ขึ้นได้ไหม มันไม่พ้นครับ วางข้างล่างก่อน เดี๋ยวเราต้องวางลงใหม่ครับ แล้วก็เอาเชือกให้มันสั้นกว่าเดิมครับ โอเคครับ เป็นอันเสร็จพิธีครับนี่ ก็ สำหรับหัวเราขึ้นรถเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ให้บ่าวอ่อนด้วยนะครับ สวัสดีครับ